สบายดีทุกคนมีคนขอมาหลายเนาะบอกว่ามือได้สกบ,บาปาอยากเบิ่งบ้านนิดเนาะว่ามันเป็นจังใดามามือน,นิกสิมาโทรหาแม่เนาะโทรมาปึ๊บกระหับสใส่นี่โทรไปสามรอบกว่าสิหับเนาะฮับปึ๊บนี่ก็บอกว่าเปิดกล้องหลังแล้วก็ไปไปเลยเดินเดินบินบงคือใส่แม่นะสบายดีทุกคนมือนี้ิคกัสิมาพาทุกคนมาเบิ่งบ้านนิดเนาะ หมู่บ้านของนี้ก็จะเป็นแบบนี้และนี้แต่ป่าแต่เขาเนาะมีป่าแบบรอบๆบ้านเลยบ้านนิกอยู่ตรงกลางเนอทุกคนอาสำหรับคนที่ถามนี่ว่าอยู่บ้านไหนบ้านเคยงกุ้งแฝงสารวันเ้อะ,อะตอนนี้นิกจะมาพาทุกคนมนาะบึงแบบอันนี้ก็คืออันนี้บริเมนเขื่อนคนเแดบบ้ออันนี้จะเป็นแบบเล่าเนาะเล่าเล่าอันเล่านี้ค่ะภาษาไทยเขาเรียกว่าไอ้ที่ใส่ข้าวนะแต่ว่า ก็าลาวเขาเรียกว่าเล่าเนาะถ้าทุกปีก็จะมีแบบงานเปิดประตูเล่าอันนี้ก็จะเป็นแบบห้องน้ำเนาะห้องน้ำก็ที่เป็นแบบวันนี้เ้อทุกคนแบบคือเข้าใจเนาะหมู่บ้านแบบแบบยังไช้น้ำแบบว่าธรรมศาสตร์บำเรีนน้ำไฟฟ้านานใช้น้ำแบบธรรมศาสตรเลยนะที่มันแบบว่ามันออกจากดินนะนะเดี๋ยวสิมารีวิวทุกคนเบิ่งเนาะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนของไอเนาะทุกคนแล้วก็ข้างหลังนี่จะเป็นแบบว่า เป็นคอกหมูเนาะเขาเลี้ยงแบบธรมรมชาติเลยนะ,ะกาจะปลูกผักปลูกยากินเองเนาะทุกคนบบได้คอยไปซื้อพวกมะละกอมะละกอพริกรเอียงเขาบบได้ซื้อเนาะทุกคนเขาปลูกเองหมดเลยพวกโนมไมเองสินะกาแบบผ้ากินเองแบบตามภาษานะทุกคนถ้าจะมีแบบนี้กาแบบมือหนึ่งแทบจะไม่ต้องใช้เงินเลยแต่ว่าเงินนะหายากแต่ว่าแบบของกินาหาง่ายเนาะอยู่บ้านเขา ถ้าอยากกินแบบว่าพวกไก่พอกิังก่มีของที่ยงไว้แล้วเนาะแล้วก็จะเป็นแบบมันข้างหลังนี่ก็ยอดมันก็กินได้นะทุกคนใครที่แบบว่าอยากซุปผักจิงศิลาเด็ดยอดไปกินได้สามารถกินได้ทุกอย่างเลยที่อยู่ข้างในนี้เนาะยังเช่นแบบใบใบลำไยดังสีเก็บมะละกอมาตานี่ก็เป็นเมนูแล้วหนึ่งวันแล้วเขากินกับอิ่มแล้วก็ได้หนึ่งาบแล้วเนาะวันหนึ่งจะกินข้าวสามขาบนะถ้าอยู่ในลาวอะ่ะ ถ้ารีอยู่ในบ้านตัวเองนี่จะกินข้าวแบบวันหนึ่งนี่สี่ห้าค้าไปเลยนับบนถ้วนต้องกินตลอดเวลาหิวยามใดบางทีหิวมะละกอก็ไปเก็บมะละกอมาตามกินเนาะบ่มีพริกก็ไปเก็บพริกอยู่รังสวนไปตามกินเนาะอันนี้ก็จะเป็นเพื่อนายเนาะทุกคนอายของเฮานั่นเองไยของเฮาก็จะเป็นแบบว่าพวกสร้างเลาเห็ดแบบบ้านเนีซี่นะ เป็นเครื่องมือจักมือสร้างเนาะทุกคนเมื่อบ้านก็ชิมบริคุยกับอ้ดอกออ้ก็ไปตลอดเนาะทุกคนเพราะว่าไปเหตุงานนี่ก็บบค่อยได้สนิทกับไา้เนื่องจากว่าเขาเป็นผู้ชายนเนาะเฮากับ่ค่อยสนิทกันแนัะนะอันนี้ก็จะเป็นแบบตอนน้อยๆก็น,น้อยใจอ้ยอยู่ว่าเป็นหยังเออไอ้เข้าบ่ห้าเข้า,ขานี่นะแต่ว่าเขาก็เข้าใจอยู่อันนี้จะเป็นเล่าของเฮาเล่าเล่านี่ทุกปีก็บบได้ใส่เข้าเอาทุกคนใต้ต้นเล่าคือก,กัน เพราะว่าเขาซื้อกินนะนะเบียว,ว่าซื้อกินบางคนกระแทบจะใบ,บยาคายเนาะเพราะว่าเขาจะเก็บไปกินเองเนาะทุกคนเดี๋ยวจะมาต่อเป็นอย่างากันซื้อกินเนาะเพราะว่านิ่มบ่มีดินเนาะทุกคนบ่มีดินมองเห็ดนาะถ้ามีก็บ่มีคนเห็ดเนาะเพราะว่าพวกเีกระเท่าแล้ว